ลืมไป ตี 5ต้นมันขึ้นเป็นกลุ่มก็เลยถกทิ้งไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปรีสอร์ททานกาแฟยามเช้านะคะ นี่ค่ะทางเข้ารีสอร์ท กำลังจะถึงนะคะ อันนี้ ก็มีรถกอล์ฟมารับนะคะถึงที่ <laughs> รถกอล์ฟของเรา กำลังจอดแล้ว ตอนนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้สมาชิกที่นั่งรออยู่แล้วนะคะ รถกอล์ฟของเราก็ได้จอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางรีสอร์ทนะคะ ที่รับส่งผู้โดยสาร ตลอดนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ ยามเช้า นี่นะคะรถกอล์ฟของเรา อุ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าซาเล้ง ถ้าให้ทันสมัยหน่อยก็ เขาใช้รถกอล์ฟนะคะ ของเราแบบบ้านๆนะคะ หมาก็ยังรอ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ริมบ่อ เดี๋ยวดูน้ำนะคะ อ้าว น้ำยังไม่ไหล น้ำยังไม่ได้ไหลหลากนะคะ ปีนี้ อันนี้นะคะ บอนกระดาษด่างนะคะ ต้นละ19,000โอเค
ไม่นี่ผมจะเป็นจะปวดหัวเวลานั้นคือ
แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันจ้า เดี๋ยวขอทานกาแฟกับ เบรคฟาสต์ตอนเช้า กาแฟไข่ดาว เบคอนก่อนนะคะ อันนี้นะคะ สวัสดีจ้า